คุณยังใช้แว่นอ่านหนังสือแบบเก่าอยู่หรือเปล่า วันนี้ขอแนะนำแว่นตาสายตายาวแบบสองวัตถุประสงค์อันชาญฉลาด ขาแว่นมีแม่เหล็กหลายอันซึ่งป้องกันความไม่ล้าป้องกันแสงสีฟ้าและปกป้องดวงตาของคุณ แว่นตาใช้เทคโนโลยีของเยอรมันขาแว่นไม่แตกง่าย วัสดุมีน้ำหนักเบาไม่บีบจมูกอีกทั้งยังมีเลนส์ป้องกันแสงสีฟ้าและป้องกันรังสีอีกด้วย เลนส์ความละเอียดสูง กันรอยขีดข่วนและทนต่อการสึกหรอ สวมใส่ได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่เวียนหัว วัสดุเป็นมิตรกับผิวหนังและไม่แพ้ไม่แตกหักพับแบบไหนและหนึ่งอันใช้ได้นานเป็น สิบ ปี เลนส์มัลติโฟกัสมองได้ทั้งไกลและใกล้หนึ่งอันก็พอ แว่นสายตายาวมองของไกลและใกล้ได้ วัสดุที่เป็นมิตรกับผิวและไม่แพ้ง่าย แฟชั่นมีออร่าและดูอ่อนกว่าวัย พับแล้วไม่แตก อันเดียวใช้ได้นานๆ ไม่มีสกรู น้ำหนักเบากว่า ไม่บีบจมูกและไม่หลุดง่าย ขาแว่นพร้อมแม่เหล็กบำบัด